ครับสวัสดีครับจากนครชัยการช่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูตัวเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นชุดของโครงการนาแปลงใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด2ชุดตะแกรงกลมนะครับ แล้วก็มีขนาด2ตู้ลมนะครับ โดยเริ่มต้นอยู่ที่ตัวกระเพาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด6 คูณ 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะเทข้าวครับ โดยปกติกระเพาะต้นนี้นะครับที่ เห็นอยู่ที่สูงๆนะครับ โดยปกติคือเราจะเป็นขุดหลุมบล็อกหลุมนะครับ บล็อกหลุมสี่เหลี่ยมเป็นข้าวเทลงหลุมแต่ในพื้นที่ของลูกค้ามันมีความชื้นนะครับ ความชื้นแล้วก็จะเต็มไปด้วย มันมีน้ำมีอะไรก็เลยติดปัญหาในการที่จะลงหลุมนะครับ ก็เลยยกระดับนะครับ
เราสามารถผลิตตามสเปคที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็คือทำตามความต้องการของลูกค้านะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็ได้ยกระดับขึ้นมาโดยที่กระบะด้านบนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวก็จะลำเลียงมาสู่กระบะรองรับข้าวนะครับ ตัวกระบะรองรับข้าว แล้วก็จะมาร่อนตะแกรง ครับผมมาชุดตะแกรงตัวแรกนะครับ เป็นตะแกรงเหล็ก3ชั้นนะครับ เป็นตะแกรงเหล็ก3ชั้น โดยการผ่านคัดกรองก็คือจะกรองพวกเศษฟางนะครับ โดยตะแกรงใช้เบอร์13นะครับ
ค่ะ
เป็นตะแกรงขนาดเบอร์13แล้วก็มาผ่านตะแกรงตัวชั้นที่2นะครับ เป็นตะแกรงขนาดเบอร์8นะครับรูกลมนะครับ ตะแกรงรูกลมเบอร์8นะครับ
คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นเบอร์8
อันนี้เบอร์8นะครับ แล้วก็รองรับด้วยชั้นสุดท้ายก็คือเป็นแผ่นเรียบนะครับ ที่จะรองเศษขยะหรือว่าเศษดินที่ออกข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดแซกนะครับ ตู้ลมนะครับ ขนาด6ชั้นนะครับตัวนี้ นะครับช่วยดูดทำความสะอาดข้าวที่ลีบนะครับ ออกข้างหลังนะครับ แล้วก็ค่อยลำเลียงลงมาสู่กระเพาะต้นที่2นะครับ ต้นที่2จะลำเลียงไปสู่ตู้ลมข้างบนนะครับ ตู้ลมชุดบนนะครับ อีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะ ดูดพวกขี้ลีบนะครับขี้ลีบที่ หรือว่าเศษฟางที่จากตู้แรกที่ไม่สะอาดเท่าไหร่ก็สามารถมาดูรอง
ตัวนี้
ตู้ที่2 นะครับ
กำลังการผลิตเท่าไหร่คะ ชุดนี้
กำลังการผลิตก็จะอยู่ จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ800 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ โดยที่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้าวด้วย
ค่ะ
ข้าวที่มันสกปรกหรือว่ามีเศษฟางเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนั้น
เราคัดข้าวยังไงคะคัด
ครับ
ข้าวแดงข้าว
ระบบการคัดนะครับ ก็คือคัดด้วยตะแกรงกลมนะครับ เดี๋ยวชุดนี้
ค่ะ
อีกชุดต่อไปครับ ก็คือมาดูชุดที่2ก่อนก็คือชุดลมชุดนี้
ค่ะ
จากตัวนี้จากตะแกรงตัวชุดที่2นะครับ ก็จะคล้ายกับตัวแรก แต่ตัวที่2เราจะใช้เป็นตะแกรงรูรีนะครับตะแกรงรูรีก็คือจะเป็นตะแกรง ขนาด3 คูณ 20 มิลนะครับ ตัวนี้จะดักพวกเศษหินเศษกวาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ระดับ3ชั้นเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนอยู่ที่ตะแกรงนะครับ ตัวนี้ ครับ จะได้ข้าวที่สะอาดลงมานะครับ ในตะแกรงชั้นกลางของเบอร์8ตัวนี้นะครับก็ค่อยลำเลียงขึ้นไปสู่การคัดแยกเมล็ดนะครับ ก็จะคัดครับ
ตัว ตะแกรงกลมสองลูกนี้คือมีหน้าที่อะไรคะ
ในตัวตะแกรงกลมนะครับ2ลูกนะครับ เราจะใช้เป็นเบอร์9นะครับ เบอร์9ในการคัดแยกคือคัดข้าวเม็ดสั้นเม็ดยาว
ตัวข้างบนใช่ไหมคะเบอร์ 9
ตัวข้างบนครับ
อืม
ข้างล่างก็ใช้เบอร์9ครับ
อืม
เป็นการคัด2ครั้งนะครับ ก็คือเป็นการคัดข้าวเม็ดสั้นนะครับ โดยมาตรฐานส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นเบอร์9นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะคัดข้าวเม็ดสั้นเม็ดแดงนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ข้าวเม็ดสั้นจะเป็นเม็ดแดงนะครับของที่ปะปนกับข้าวหอมมะลินะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
ตะแกรงกลมสองลูกแล้วมันต่างจากลูกเดียวยังไงคะ
ก็คือในปริมาณการคัดนะครับของ2ลูกนะครับ ในการปริมาณการคัดของ2ลูกนี่ก็คือข้อแตกต่างหนึ่งมันจะคัดได้มากนะครับ ถ้ากำลังการผลิตแค่300ถึง400กิโลกรัมต่อชั่วโมงเราจะใช้ตะแกรงกลมชุดเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวน
ก็คือี้ลูกเดียวกับสองลูกความสะอาดเท่ากันใช่ไหมคะ
ก็ถ้าปริมาณที่มากก็ไม่เท่ากันครับ ในปริมาณที่มากก็คือเครื่องจะสามารถลำเลียงได้800กิโลถึง
อืม
1,000 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือต่อตันต่อชั่วโมงนี่เราต้องใช้ตะแกรงกลม2ลูกนะครับ ถึงจะสามารถที่จะดีดข้าวพวกข้าวเม็ด แดงได้สะอาดถึง 100% นะครับตัวนี้ครับคือทำงานเหมือนกันเท่ากันแต่อยู่ที่ปริมาณว่าคือ
อื ม
ให้ได้มากนะครับ ให้ได้มากตัวนี้ เราจะ
ก็คือ
ครับ
ทางร้านเราผลิตตามสเปคที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะผลิตตามสเปคของลูกค้าสั่งนะครับ แล้วก็ คุณภาพแล้วก็ตามปริมาณ ก็คือในระดับของราคาเบื้องต้นด้วยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอัพสูงหน่อยเพราะว่าราคาขึ้นเยอะครับชุดมอเตอร์ชุดอะไร
ก็คือ มีหลายรุ่นหลายราคาก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ครับ มันก็เริ่มต้นขึ้นไปตั้งแต่ถ้าเป็นชุดกลมชุดอะไรก็200,000 บาทขึ้นไปครับ เป็นสองถ้ามีชุดกลมนะ
อืม ถ้าเป็นตัวเล็กๆคัดทำความสะอาดเฉยๆก็อยู่ที่ราคา
ครับ เดี๋ยวเป็นแยก ครับแยกตู้ลม 40,000 บาทขึ้นไป 45,000 นะครับ
สัก อื ม
อันนี้ก็คือราคาที่โรงงานเรา
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่40,000 บาท
สามารถสอบถามได้
จนถึงหลักราคา300,000 400,000 500,000
ครับก็ขึ้น
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งใช่ไหมคะ
ตามระดับเรื่อยๆครับตัวนี้
โอเค
ครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ชุดอยู่แยกตัวนะครับ2ตัว ครับจะชุดของตะแกรงกลมอีกชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นมอเตอร์ของตัวเครื่องอีกชุดหนึ่งรวมกันแล้วจะไม่น้อยกว่า10แรงม้าครับในชุดนี้
กำลังการผลิตเครื่องนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ก็ประมาณ800กิโลกรัมต่อชั่วโมงถึง1ตันครับตัวนี้800กิโลกรัมถึง1ตันต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีชุดท่อส่งออกประกอบให้เรียบร้อยครับด้านหลังนะครับ
เราไปดูด้านหลังกันค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือท่อชุดท่อส่งนะครับที่รีบนะครับที่รีบที่ออกด้านหลังครับติดด้วยมอเตอร์เป็นมอเตอร์ของมิตซูบิชินะครับตัวนี้มาตรฐาน
ในตัวข้าวลีบเราสามารถเอามาบดเป็นลำได้ใช่ไหมคะ
อย่างดีเลยครับในตัวที่รีบนะครับข้าวลีบที่ไป
ข้าวลีบเราไม่ได้ทิ้งนะคะทุกคนเราสามารถเอามา
ครับผม ไป ครับ
บด ทำเป็น อาหารสัตว์ได้ค่ะ
ครับ ก็ลองติดต่อครับที่ร้านนครชัยครับ
โอเคฝากร้านด้วยค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
เครื่องบดที่รีบก็มีนะครับฝากด้วยนะครับคลิปนี้ครับผม
มีทุกรุ่นทุกราคาใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับมีทุกราคาครับผมครับ
ราคาเริ่มต้นที่ 35,000 ถึง 40,000
ครับ
จนถึงหลักล้านใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคมีทั้งเครื่องบดเครื่องสีเครื่องคัด สอบถามได้ค่ะ